วันนี้เป็นการเปิดปฏิบัติการนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สามนะครับ ในพื้นที่เชียงราย เชียงใหม่ อ่างทอง สุพรรณนะครับ แล้วก็อยุธยานะครับ ชี้แจงบนบนบอร์ดกระดานนะครับ ว่าจุดหลักๆที่นี่มีมีมีทั้งหมดสองจุดนะครับ ก็จะเป็นจุดจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ยก็อยู่ใกล้กันอยู่ในเมืองจังหวัดอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็
รอคัดเลยแต่เดี๋ยวพี่ยืนบุกไป
เป็นแฟนครับ เป็นแฟนของเจชินแหละแม่
เป็นแฟนนานละแต่ไม่
อ๋อเลิกเลิกเลิกไปแล้ว
เลิกกันตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าเขาไปมีเมียใหม่
เออพี่คะอันนี้มีกุญแจไหม
นี่ค่ะ
เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวขอทางให้ ก็อีกคน มา
มีร้านข้าวต้มแล้วก็มีธุรกิจอื่นด้วยไหม
นี่ค่ะ ยังไม่ได้จด ไม่จดทะเบียนบริษัทยังไม่ได้จด
กุญแจนี่มีไหม
เรียน สื่อมวลชน แล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดของประชาชนนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาสื่อสาร เกี่ยวกับ การปฏิบัติการที่เรียกว่าตัดไฟ
ราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการครับผม
เมื่อเดือนตุลาคมปีปีที่แล้วนะครับเราสามารถยึดเฮโรอีนได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลกรัมเรียงลักลอบลำเลียงประเทศที่สาม นะครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้สามคนนะครับเคสต่อมาก็เราก็สามารถยึดไอซ์สามร้อยกิโลที่จังหวัดสงขลา นะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ย ไม่ทราบสื่อมวลชนน่าจะจำได้ที่เราแถลงข่าวที่สำนักงานปปสเนี่ยเรายึดไอซ์ห้าร้อยกิโลซุกอยู่ในรถ รถที่เป็นรถสิบล้อทำช่องทำเป็นเซฟลับไว้นะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ได้เก้าล้านบาท ซึ่งซึ่งทั้งสามคดีเนี่ยเรารวมแล้วเรายึดทรัพย์ได้ประมาณสิบแปดล้านบาทนะครับจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคนนะครับ เป็นผู้ร่วมกระบวนการแล้วก็เป็นผู้ดูแลด้านการเงินของเครือข่ายทั้งหมดนะครับเราก็สามารถยึด ทรัพย์สินมูลค่าโดยรวมเนี่ยแปดสิบล้านบาทนะครับ รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างยานพาหนะเงิน
ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรมท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านเลขาธิการปปส ในส่วนของจังหวัดจังหวัดก็มีกลไกที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัดมีศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือสอปสจังหวัด ซึ่งก็จะมีกลไกที่จะทำงานร่วมกับ ฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารและก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่
ในนามของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลทุกๆด้านนะครับ รวมถึงใน
ดำเนินการกับผู้นักค้ารายสำคัญนะกันนะ นักค้ารายสำคัญ ที่ เป็นการ ขยายผลหรือในข้อหาสมคบ ต้องเรียนว่านักค้ารายสำคัญเนี่ย หรือนักค้ายาเสพติดที่ร้ายแรงเนี่ย คือคือเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่าย เป็นถือว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงที่สุดก็ว่าได้เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยไม่ใช่แค่ทำลายระบบ สังคมเศรษฐกิจเท่านั้น มันเป็นการทำลายครอบครัว ทำลายสุขภาพ และทำลายการอยู่ร่วมกัน ที่ เงินที่เขาได้จากการค้ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นเงินที่ไปใช้เฉพาะคนเดียวแต่ว่าสิ่งที่เขาทำลายนะทำลายชีวิตของมนุษย์ที่ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าคนก้าวพลาดไปใช้ยาเสพติดหรือไปติดยาเสพติดหรือไปวังวนแล้วเนี่ย ก็จะจะทำให้สังคมเราอ่อนแอ แล้วก็มันกระทบต่อความ เจริญหรือความมั่นคงของประเทศ การปฏิบัติการครั้งนี้ จึงเราเราก็เห็นว่า ถ้าเราไม่จัดการกับเครือข่ายนักค้ารายสำคัญ ตามกฎหมายอย่างจริงจังและร่วมมือกันเนี่ย ก็จะทำให้เราก็จะจับได้แต่เฉพาะปลายทางผู้ขนหรือที่สำคัญเราก็ต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับการบำบัดรักษาการฟื้นฟูเราเวลาจะทำจะทำให้ครบทุกมิติ ก็เป็นการร่วมกันทำงานของ ทางฝ่ายปกครองตำรวจทหารและก็ทางปปส.โดยเฉพาะของ กองบัญชาการตำรวจยาเสพติด ตำรวจเชียงรายท่านผู้ว่าและปปส.ก็จะเป็นเหมือนเป็นแม่งานในการการขยายผลครั้งนี้โดยท่านเลขา ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราคิดว่า วันนี้มาตรการทางกฎหมายเราทำสุดแล้วก็อยากจะฝากสื่อมวลชน เราควรจะมีมาตรการทางสังคม ไม่เชิงเป็นการประณามแต่เชิงสังคมเนี่ย ต้องมีจิตร่วมกันว่าคนค้ายาเสพติด หรือคนใช้เงินจากยาเสพติดแล้วไปสร้างความเจริญความร่ำรวยโดยไปทำร้าย ชุมชนไปทำร้ายครอบครัวไปทำร้ายชีวิตคนอื่นนะเป็นการตายทั้งเป็นนะ ครอบครัวพอคนติดยาเสพติดจะทุกข์ ก็อยากจะให้ทางสังคมได้ร่วม ร่วม ร่วมมือกันการเราไม่ใช่แค่ไม่ใช่เชิงถึงประนามแต่ว่าอยากให้สังคมเป็นหูเป็นตาอย่างกรณีดังกล่าวเนี่ยอยู่ๆมีก็บ้านใหญ่โตมีกิจการเยอะแยะแต่ว่าใน ในระบบเนี่ย ก็เหมือนเอาเงินมาฟอกอันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นการ ครั้งนี้ก็เครือข่ายแค่เครือข่ายนี้ก็แปดสิบล้านแล้วเราเราจึงจึงอยากจะ ประกาศเรื่องความจริงจังและจะให้ความเชื่อมั่นว่าเรื่องยาเสพติดเป็นวาระสำคัญที่เราต้องมาช่วยกันแก้ไขครับ
อย่าง สิบจุดหก
ไปในในครอบครัว ซึ่งซึ่งวันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งซึ่งเราเชื่อว่า คือคนร้ายเนี่ยเขาไม่อยากใช้ยาเสพติดแล้วแต่เขาอยากได้เงินวิธีได้เงินก็คือการขายยาเสพติดนะ ดังนั้นเราเราจึงจะต้องตามเรื่องมาตรการทางด้านทรัพย์สินเรื่องการเงินแล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้บงการให้ เชื่อว่าจะทำการหยุดยั้งได้นะครับ
เห็นว่าจากการสืบสวนขยายผลในเครือข่ายเนี่ยจะใช้บุคคลอื่นเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินแทน
มีหลายรูปแบบนะ มีหลายรูปแบบบางทีก็ ใช้ เป็นโนมินีหรือใช้คนอื่นถือ ถือแทนนะฮะคือเรียก ในเรือนจำเราจะมีพบผู้ต้องขังที่เขาเรียกว่าบัญชีม้าใช่ไหมอย่างนี้เยอะนะครับ
นอกจากมีแบบนอมินีแล้วเราพบว่ามีการแปลงเป็นเงินสกุลอื่นๆที่ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้
อันนี้ก็ก็ยังมาตรการตรวจสอบทรัพย์สินยังมีอยู่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ปปส.คงจะต้องไปทำวันนี้เรามีนโยบาย ถ้า เจ้าหน้าที่รัฐกันนะหรือข้าราชการหรือบุคคลไม่ว่าจะเป็นทางท้องถิ่นหรือทาง ท้องที่หรือทางข้าราชการหรือทางการเมืองก็ตามที่ไป เกี่ยวข้องหรือไปยุ่งกับยาเสพติดต้องมีการสอบสวนและดำเนินการอย่างจริงจังด้วยเพราะว่าการที่จะมีกิจกรรมใหญ่ๆขึ้นมาได้เนี่ย บางครั้ง พวกนี้ได้เงินมาก็จะไปพบกับเจ้าหน้าที่หรือจะทำให้รู้สึกว่ามี มี ค้ำยันมีไม้ค้ำค้ำในการทำงาน เราก็อาจจะ ทางท่านนายกรัฐมนตรี ก็มีนโยบายให้มี มาตรการดำเนินการกับ เจ้าหน้าที่ที่ไปสนับสนุนไปช่วยเหลือหรือไปรับผลประโยชน์อย่างจริงจังด้วยครับ
ของ ที่นี้เลยไหมคะ
ก็เป็นนักค้ารายสำคัญนะฮะ ใหญ่สุดน่าจะอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน เรากำลังดำเนินการอยู่
ถามทางเลขาปปสค่ะว่าไอ้เครือข่ายนี้โดยเฉพาะบ้านนายเตชินที่เรามาตรวจยึดแล้วก็ร้านข้าวต้มในครั้งนี้เนี่ยคือเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่เขานำมาฟอกเงินที่เขานำมาฟอกในการเปิดร้าน
อย่างที่ผมเรียนครับว่าคดีนี้เรา ดำเนินการจับกุมมาตั้งแต่เดือนตุลาปีหกเจ็ด รวมเดือนนี้ก็ห้าเดือน ตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนตุลาปีหกเจ็ดเราจับเฮโรอีนได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล เราก็ได้ร่วมกับทาง กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดและก็ตำรวจภูธรในพื้นที่ตรวจสอบทั้งเส้นทางการเงิน ตรวจสอบเส้นทางทางทรัพย์สินต่างๆอะไรที่มันไปคือทุกทุกอย่างยึด ทรัพย์ที่เรายึดอายัดไว้เนี่ยอยู่บนพื้นฐานของหลักนิติวิทยาศาสตร์หมดเลยครับคือเส้นทางการเงิน ดู ทั้งการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่เรายึดไม่ว่าที่เมื่อสักครู่ที่ ที่หมายที่หนึ่งคือบ้านที่ของนายเตชินแล้วก็ ร้านข้าวต้มแบบนี้ก็เป็นทรัพย์สินที่ ที่ ให้ภรรยาถือครองอยู่ซึ่งเรามีหลักฐานที่เชื่อมโยงได้
เขาเปิดมานานหรือยังคะ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้สอบถามก็ประมาณสักครึ่งเดือนแต่ว่าไม่ค่อยมีคน
ครึ่งปีครึ่งปี
ครึ่งปีครึ่งปีไม่ไม่ค่อยมีคนนั่นก็แสดงว่าเอ๊ะจะอยู่ได้แสดงว่ามีการฟอกเงินอันนี้สถานนี้มีการฟอกเงิน
แล้วปกติครอบครัวนี้เขามีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
ไม่มีครับ
เครือข่ายของนายเตชินนะคะเราพบว่ามีการโยงหรือมีการส่งต่อยาเสพติดหรือมีเครือข่ายอื่นเกี่ยวข้องไหมคะ
ก็ยาเสพติด กลุ่มเครือข่ายนี้จะใช้จะ ลักลอบลำเลียงไอซ์กับเฮโรอีนไปประเทศที่สาม นะครับที่เราจับได้ไปประเทศที่สามไม่ได้ไม่ได้ใช้พื้นที่เป้าหมายไม่ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยแต่เป็นประเทศที่สาม
ถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่ไหมคะในการลักลอบส่งไอซ์และเฮโรอีนผ่านประเทศไทย
ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่นะครับเพราะว่า มีวันนี้เราปฏิบัติการทั้งหมด สิบจุดนะครับในสิบจุดที่ผมเรียนคือมันครอบคลุมหกจังหวัดครับนะครับสุพรรณบุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาเชียงใหม่เชียงราย ทั้งหมดหก หกจังหวัดที่เราปฏิบัติงานครับ
แล้วภรรยาของนายเตชินที่เราเข้าบุกเข้าไปเมื่อเช้านี้ค่ะให้การว่ายังไงบ้างคะแล้วตัวนายเตชินณขณะนี้ก็เจอกับครั้งล่าสุดที่ไหน
เอ่อ ทางอันนี้ผมเป็นทางการสืบสวนนะครับคือทางการสืบสวนเนี่ยยังเขายังยังคงดำรงการสื่อสารกับภรรยาอยู่แต่ภรรยาไม่ไม่ได้ถูกออกหมายจับนะครับแต่ทรัพย์สินเนี่ยใช้ภรรยาถือครองครับ โอเคนะครับ
โอเค
รัฐมนตรีครับ